ເອີ ໂອໂຊນໄໝ ຊອກຊື້ແນວເຢັນໆມາກິນໄໝ ຮ້ອນປານນີ້
โอโซนมานี่ดู
เอ็ดเลย
โตไปซื้อเป๊ปซี่ให้ดูไป
เออ
นอกเลยนะ
กันก็ลืมถามเด้ว่าเอากระป๋องหรือเอากระตุกป้าเมื่อถามกันเอาถือกระป๋องหรือกระตุกเลย
เอาแบบตุก
เออเออป้าว่าไรเมื่อถามเมื่อเราตุกน้อยตุกกลางตุกเยอะจักจะเอาตุกเลยวะเมื่อถามมาก่อนเอาตุกน้อยตุกเยอะหรือตุกกลาง
เอาตุกใหญ่ตุกใหญ่
เอ เจ เอ ซีจักจะเอาสีเลยเป๊ปซี่น่ะจะเอาสีเลยเลย
เอาเป๊ปซี่มันก็มีสีเดียวตัวบักอันนี้
อู้เอเอซีอ่ะอยู่นั่นน่ะ
เอ้าเป๊ปเป๊ปซี่บ้านมึงมีหลายสีวะบ้านกูมีสีเดียวแหละเป๊ปซี่
อู้เป๊ปซี่ใต้ตู้สมีสีลำสีเหลืองสีแดง
เอ้ากูเคยยินเป๊ปซี่ก็มีแต่สีเดียวสีดำนั่นแหละโอ้ไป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 เอาไหมไปเอาไหมอู้เฮ้ยมานี่ก่อนไหม
โอ้เอ็ดเริ่มมาเลย
ອັນເອົານ້ຳເຢັນໆມາອ້າຍເລີຍເນີ
เออ
เอามึงทรงคือสีเมื่อยเอารถนี่ไปหีบไปหีบมาเด้อมึงเด้อหิวเป๊ปซี่แล้วกู
น้ำเย็นๆก่อนเลยสงสัยนี่หรอกเม็ดหั่นก็เย็นตอนนี้อู้เย็นนะ
คือว่านานมาเห็นบักอันเป็นจังไดเอารถก็รถก็เอาให้ละ
แม่มันลมบ่เอ้า คือว่าจูงรถมาวะ
เอ้ามึงเคยได้จูงรถมารถเพว่ะ
เป้จีไอเลยกันวูขับ
มึงพูดครับมึงเอาไปให้ยัง
อ้าวไอ้ก็เลยวองน้องเอาไปนะ
กูหาก็เคยเห็นมามามา
ฮึวู้
อ้าวเย็นๆหน่อยดิ
ก่อนนี้เลยว่ะน้ำเย็นๆน่ะเม็ดห้านนี่เย็นแต่กองเลี้ยวนี่หรอกอ่ะฮึเย็นล่ะเอ้า
มันบ่แม่นน้ำเย็นๆอันนี้ น้ำเย็นๆอันที่เขากินอันหวานๆนั่นน่ะ อันนี้น้ำเย็น
อันนี้ก็เย็นขึ้นเลี้ยวหรอบอก
ฮู้ไปกันเลยสบายสิ
บอกเลิกก็บ่แปลกสุไลเซอร์กันเดินเลี้ยวนี่ล่ะ
เข้าผิดว่ะ
อ๋อเฮาฟิตเสยยอม
หลายคนถามมาว่ามื้อใดเยลลี่ไฟเบอร์จะมีวางขายเนาะวันที่ สิบ เดือน แปด นี้เด้อเขาจะมีวางขาย ตอนนี้เขายังเปิดให้จองอยู่ ผู้ใดที่ว่าอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายสามารถทัก inbox มา เปิดบิลเป็นตัวแทนนำพวกเฮาได้เด้อกินง่ายแฮงแค่สีกซองแล้วก็กินได้เลยเนาะกินแล้วเฮ็ดให้ถ่ายง่ายถ่ายสะดวกแล้วก็ลดพุงหมาน้อยผู้ใดมีพุงหมาน้อยแนะนำเลยโตนี้เด้อมาเป็นตัวแทนนำกันหลายๆเด้อ